สวัสดีครับ ผมนายนิรุต วงศ์ศรีวรครับ วันนี้ผมก็จะมีเครื่องมือดีๆนะครับ ที่จะมาช่วยให้เรานะครับ สะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับโปรแกรมในวันนี้นะครับ ที่ผมจะมานำเสนอชื่อโปรแกรม Google Meet Attendance Collector นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมนะครับที่จะช่วยให้เราสะดวกต่อการเช็คชื่อ นักเรียนหรือว่าเช็คผู้คนในการเข้าร่วม Meet ในครั้งนั้นนะครับสำหรับข้อดีนะครับก็จะทำให้เราสะดวกต่อการเช็คผู้คนในช่วงเวลานั้นๆนะครับ และก็ข้อจำกัดก็จะมีนะครับก็คือ เราสามารถเช็คได้ 3 ครั้งต่อ 1 คาบนะครับสำหรับวิธีการนะครับ วิธีการใช้งานให้เราเข้าไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ โดยการพิมพ์คำว่า Google Store นะครับ พอมาถึงหน้า Google Store แล้วนะครับ ให้เราไปค้นหานะครับ โดยพิมพ์คำว่า Google Meet Attendance Collector นะครับ Google Meet Attendance นะครับ ก็ตามด้วย Collector ครับเราก็จะพบส่วนขยายนะครับ ที่จะมีชื่อว่า Google Meet Attendance นะครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปคนชูมือข้างขวานะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปเพิ่มในโคมนะครับ จะเป็นการเพิ่มในส่วนขยายนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ หากเราต้องการใช้งานให้มันสะดวกและรวดเร็วนะครับ ให้เรากดไปที่ส่วนขยายแล้วก็ไปปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เราก็จะมาทดลองใช้งานกันดูนะครับ เราไปที่ Meet นะครับกดใช้งานได้เลยนะครับจะสังเกตว่านะครับ จะมีแถบด้านขวามือนะครับ ซึ่งจะบอกถึงบันทึกการเข้าร่วมในขณะนี้นะครับ และก็เป็นการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์รายชื่อไว้นะครับ ลองกดบันทึกนะครับ เป็นการบันทึกนะครับในช่วงเวลา 4:53 น.นะครับ จะมีเครื่องหมายถูกนะครับที่เป็นสีเขียวครับ และก็จะมีเครื่องหมายกากบาทที่เป็นสีแดงนะครับ เครื่องหมายถูกที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบ่งบอกนะครับว่า บุคคลนี้นะครับได้เข้าร่วมอยู่ณเวลานี้และก็ เครื่องหมายที่เป็นสีแดงนะครับ เป็นกากบาทสีแดงก็จะบอกว่า ไม่ได้เข้าร่วมในขณะนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้ไปสังเกตการสอนที่โรงเรียนนะครับ โดยการใช้เครื่องมือนี้จริงนะครับ จะเห็นได้ว่า นักเรียน 3 คนสุดท้ายนะครับ มีกากบาท ตรงหน้าช่องที่ 1 นะครับ บ่งบอกถึงนักเรียน 3 คนนี้นะครับ ไม่ได้เข้าร่วม ชั้นเรียนเมื่อ บ่าย 2:05 น.นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับ เครื่องมือที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับผู้ใดที่มี ข้อสงสัยหรือว่าข้อแลกเปลี่ยน ก็เชิญสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ